ครับ รถบ้านสภาพงามๆแต่งหล่อเฟี้ยวฟ้าวเร้าใจสะอาดจริงๆเลยครับวันนี้ สภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะ แล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่า น่าสนใจมากๆ เรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว
Wow.
กับช่วงเวลาดีๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถยนต์สภาพที่ดีนะครับอยากจะเปลี่ยนหารถยนต์ใช้อีกสักคันหนึ่งก็ คันนี้ก็อาจจะเป็นคันที่ตอบโจทย์ความต้องการของท่านได้อีกคันหนึ่งเลยนะ คันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดู เรียบร้อยอ่ะมันดู น่าไว้ใจได้นะฮะ สินค้าดีๆจาก Facebook Marketplace มีมาให้ท่านเลือกชมได้ทุกๆเวลาที่ท่านต้องการนะครับกดซับ กดไลค์และกดแชร์ไว้เลยครับ หากท่านสนใจสินค้าอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นเครื่องประดับของเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็ Facebook Marketplace ก็มีทุกอย่างไว้ให้ท่านเลือกหาอยู่แล้วนะครับรวมถึงรถยนต์คันนี้ด้วยหากท่าน อยากจะติดต่อเจ้าของรถตัวจริงก็รายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอครับเจอชื่อผู้ขายก็เข้า Facebook เซิร์ชชื่อนั้นเข้าไปเดี๋ยวก็เจอครับ